สวัสดีชาวสวนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley Expanded กันอีกครั้งนะคะ Expanded ก็คือ mod ส่วนเสริมนะ นี่วันนี้เราจะพาทุกคนมาเคลียร์ Secret Note ฉบับที่ สิบ ฉบับนี้เนี่ยเป็นของ Expanded มาคุยกับฉันในที่ทำงานซิฉันเป็นคนขับรถบรรทุกอยู่ที่โจจ้านะ ซึ่งก่อนที่จะไปพบเขาเนี่ยเราต้องเตรียมตีนกระต่ายหรือและปิดฝุ่นนั่นเอง ได้มาจากกระต่ายนะคะทุกคน จากนั้นเนี่ยให้เราเดินทางไปโจจ้ามาร์ทนะคะ ไปพบคนขับรถบรรทุกข้างๆ ร้านโจจ้ามาร์ทนั่นเองนี่ จากนั้นนะคะ เราก็แลกเปลี่ยนของกับเขา พี่ชายของมาแล้วเรามายื่นหมูยื่นแมวกันเถอะนะ พี่ชายไม่ต้องกลัวนะ แถวนี้ไม่มีตำรวจมาแน่นอน ไอ้หนูนี่มันพูดดี เอาของมูเตลูไป และเอาตีนกระต่ายมา อันนี้ครับพี่ชาย Yo bro นี่แหละของดีที่ฉันตามหา มูเตลูนั่นเอง ซึ่ง Special Charm เนี่ยจะช่วยเพิ่มค่าโชคดีให้แก่เรานั่นเองนะคะ เวลาลงไปลงเหมืองลงอะไรเนี่ยก็มีโอกาสได้ของดีนะ bye.